สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Before the Match นะครับประจำวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยก่อนเกมพรีเมียร์ลีก คืนวันจันทร์นะครับเพราะว่าเชลซีไปเตะคู่คืนวันจันทร์นะเวลาตีสามตรงนะครับผมก็ถ้าใครลำบากตื่นดูนะเดี๋ยวก็ผมเดี๋ยวจะมาพูดแล้วกันนะผมว่าเกมมันเป็นยังไงนะครับผมก็ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะอ่ะเราไป ดูกันนะนะครับผมเพราะว่าเหตุการณ์ต่างๆในช่วงรอบสัปดาห์นี้ก็มี สิ่งต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะครับผมแล้วก็ คือ ผมอยากจะบอกแฟนเชลซีนะครับผมว่า ฤดูกาลนี้เนี่ยก็ทำใจระดับหนึ่งแล้วกันเพราะว่า อ่ะผมให้ ดีสุดๆเลยนะอ่ะสมมุตินะ ไปถึงแชมป์คอนเฟอเรนซ์นะครับเป็นแชมป์เลยนะ แต่ผลงานในลีกผมว่า ต้องดูเป็นหลักอ่ะเข้าใจปะผลงานในลีกเนี่ยว่าจะจบอันดับที่เท่าไหร่เนี่ยดูเป็นหลัก นะครับ ถ้าโชคดีนะครับผมทีมจากอังกฤษได้โควต้าห้าทีมก็ ยังมีโอกาสลุ้นเล็กๆเพราะว่าผมบอกได้ไม่เต็มปากจริงๆนะครับว่าเราจะจบหนึ่งในห้าได้หรือเปล่า นะครับต้องดูกันไปเรื่อยๆ นะครับ แล้วเกมกับวูฟเนี่ย ต่อให้เล่นในบ้าน มันก็วางใจไม่ค่อยได้เข้าใจปะคือมัน พอเห็นเกมกับบอร์นมัธเกมที่แล้วอะ ช่วงกลางสัปดาห์คือวันอังคารที่เราได้เห็นไปแล้วนะครับ ใครถ้า เป็นเรื่องที่ดีนะผมว่ากลับไปดูเต็มเกมสักครั้งหนึ่งในเว็บไซต์เชลซีครับพิมพ์เลยครับ เชลซี เอฟ ซี ดอท คอม ครับพิมพ์ไปเลยแล้วก็ดู full match นะครับ แล้วก็ให้ดูสองลูกที่เชลซีเสีย นะครับให้ดูเลย นะครับผมว่า มันเป็นยังไง นะครับผมรูปเกมครึ่งหลังโดยเฉพาะครึ่งหลังเนี่ยผมอยากให้ดูครึ่งหลังมากกว่านะครึ่งแรก มันเหมือนกับว่า ก็คือคุณควรจะเล่นอย่างนั้นแหละ ตลอดให้มันสม่ำเสมอไม่ใช่ ดีครึ่งนึงอีกครึ่งนึงแย่อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ นะครับมันต้องสม่ำเสมอหน่อยอ่ะ คือครึ่งหลังเนี่ยผมบอกตามตรงโคพาลเมอร์เนี่ยหายไปเลยนะ นานๆจะได้เรียกชื่อสักทีนึงสำหรับผู้บรรยาย ดังนั้นเนี่ย ผมก็ยังมองว่าโคพาลเมอร์มันยังพิเศษไม่มากพอแล้วกัน ต่อให้เขา เป็นนักเตะเบอร์หนึ่งของทีมณเวลานี้ แต่ สิ่งที่เขายังไม่พิสูจน์ก็คือความพิเศษเขาอะ ความสามารถที่มันดูพิเศษดู มีอิทธิพลอะ แต่มันยังไม่สามารถทำให้ทีมคว้าชัยชนะได้แบบเป็นรูปธรรมอะเข้าใจปะ โอเคแหละ หลายๆคนพูดประมาณว่าแบบไม่อยากพึ่งพาโคพาลเมอร์แต่ ทุกวันนี้ใครเก่งเหมือนโคพาลเมอร์มั่งอะ ที่จะ ฝาก ในการพาทีมคว้าชัยชนะไม่ต้องไปนับพวกไกเซโดหรืออะไรนะ เพราะว่าอันนั้นเขาทำตามหน้าที่เต็มที่สุดแล้ว และลูกนั้นเนี่ยไอ้ลูกที่เสียจุดโทษ เขาก็ทำหน้าที่ของเขาก็คือมันมันสกัดแล้วไม่โดนบอลมันก็โชคร้ายเขาไปหน่อยแต่ไอ้ก่อนหน้านั้นคือคุณไปดูกันเลยครับเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวหาว่าผม ให้ร้ายใส่ร้ายเอนโซ เฟร์นันเดสนะคุณไปดูจังหวะนั้นให้ดีนะครับจังหวะที่เราเสียจุดจุดโทษให้กับบอร์นมัธอ่ะลูกตีเสมอหนึ่งหนึ่งไปดูดีๆนะครับ มันจะเป็นวิทยาทานชั้นดีในการดูฟุตบอลของพวกคุณเลยว่าแบบเออ ไม่ใช่ว่าไอ้นักเตะคนนี้เราจะแตะต้องไม่ได้จะว่าไม่ได้นะครับต่อให้คุณย้ายมาร่วมทีมหลักร้อยล้านอ่ะถ้าคุณพลาดคุณก็มีสิทธิ์โดนวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันว่าทำไมคุณเลือกเล่นอย่างนั้น นะครับไปดูเอาเลย อย่าหาว่าเดี๋ยวหาว่าผมโกหกอีก นะครับ เพราะว่า ระหว่างนั่งดูสดกับการมาดูเทปเนี่ย ยังไงมันก็ไม่เหมือนกันหรอกครับ ดูสดมันชัด มันได้เห็นนะครับ การตัดสินใจอะไรต่างๆหันไปแล้วนะไปทาง คูคูเรย่ากับซานโชตรงนั้นน่ะแต่เขากลับเลือกกลับมาตรงตรงด้านขวาอีกครั้งหนึ่งแล้วให้ลาเวีย นะครับ มันก็เลยผิดพลาดกันนะ ดูเองแล้วกันนะครับ ส่วนตลาดนักเตะ ผมว่านะผอ.กีฬาทั้งสองคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพอลวินสแตนลีย์หรือลอเรนซ์จวตเนี่ย อายุไม่น่าจะนานนะผมว่านะ เดี๋ยวมันผ่านไปสักระยะหนึ่งผมว่า อาจจะจะอยู่ไม่ยาวอ่ะเข้าใจปะ จะไม่ใช่ผอ.กีฬาของเชลซีที่แบบ ทำงานยาวๆอ่ะ เออที่จะฝากอนาคตไว้ได้นะครับ มีสิทธิ์ไปครับมีสิทธิ์ไปเพราะว่าผอ.กีฬาคนดังๆคนเก่งๆว่างงานก็มีครับของผอ.อย่างของแอตมาดริดกับ เซกิเบกิริสไตน์ของแมนซิตี้ที่จะอำลาทีมอ่ะ คนเก่งๆก็มีครับ คนอื่นๆผอ.กีฬาทีมอื่นๆก็มีครับ ที่เขาเข้าใจมากกว่านี้ เออว่าเข้าใจฟุตบอลที่จะสร้างยังไงอ่ะเออ แดนแอชเวิร์ธก็ว่างนะ แต่ผมไม่ค่อย เชื่อมือเขามากเออไม่ค่อยเชื่อมือเพราะว่า สิ่งที่แดนแอชเวิร์ธ คุกคีก็คือฟุตบอลอังกฤษเออเขาไม่ได้อาราวยุโรปอะเข้าใจป่ะไม่ได้รอบยุโรปเข้าใจป่ะความรอบรู้เขาอะ หรือเรื่องนักเตะอะไรต่างๆเหล่านี้คือเขาเข้าใจในอังกฤษมาก แดนแอชเวิร์ธผมว่าจุดจุดอ่อนเขาอยู่ตรงนี้เลย คือนักเตะอังกฤษนะเขาเขารู้ดีแต่ถ้าจะไป scout แบบไปมองนักเตะคนอื่นๆอะไรเงี้ย ผมว่า ต้องดูฝีมือเขาอีกสักนิดนึงอ่ะมันยังไม่ได้พิสูจน์อะไรขนาดนั้นนะครับถึงแม้จะทำได้ดีกับไบรตันหรือทีมชาติอังกฤษนะแต่ว่า มันยังไม่เป็นที่ประจักษ์ขนาดนั้นอ่ะมันไม่เหมือนคนอื่นๆนะครับ อ่ะอย่างเซกิเบกิริสไตน์ของแมนซิตี้เห็นไหมทำจากบาร์ซ่าแล้วมาอยู่แมนซิตี้กับเป๊ปเห็นไหม มันเป็นรูปธรรมส่วนของแอตมาดริดอ่ะ ดูดิครับอยู่มาสิบกว่าปีอ่ะนั่นอ่ะแอตมาดริด นะครับ นักเตะแต่ละคนที่เขาเลือกเข้าใจไหม เขาเลือกให้มันเหมาะสมกับทีม คือผมว่าการเลือกนักเตะนะครับ มันอาจจะต้องเลือกแล้วมันเหมาะกับ ทีมด้วยนะแล้วก็เหมาะที่ คือถ้าถ้ามันจะเป็น ผลประโยชน์คูณสองเข้าไปก็คือนักเตะกลุ่มเนี่ยสามารถรองรับโค้ชได้ทุกคนเลย โค้ชคนไหนก็ใช้อ่ะเข้าใจปะ อาจจะคือโค้ชเข้ามาแต่ละคนถ้าทีมมันจะต่อเนื่องนะครับคือโค้ชเข้ามาอาจจะเติมคนสองคนหรือสามคนไม่ใช่มาเปลี่ยนแม่งทั้งทีมอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ครับ เอออย่างยูไนเต็ดเสียเวลานะครับเพราะว่า รูเบนอาโมริมเขาเล่นหลังสามแต่นักเตะแมนยูอ่ะต้องปรับตัวเข้ากับอาโมริม ทั้งหมดเลยอ่ะวิธีการเล่นอะไรต่างๆนะครับทั้งหมดอ่ะ อย่างเชลซีอ่ะถ้าเอาโมริมมาคุมนะ ต่อให้กลางฤดูกาลผมว่าปรับตัวได้เร็วมากเพราะว่าไอ้ระบบหลังสามนักเตะเชลซี พอจะคุ้นเคยบ้าง นะครับเออมันมันคุ้นเคยมากกว่าแต่ยูไนเต็ดมันเหมือนเป็นเรื่องใหม่เขาเลยอ่ะ เออเป็นเป็นเรื่องใหม่ๆเขาอะเขาต้องปรับอ่ะนะครับผมแต่ว่า คือ ถ้าจะมาช่วงเวลานี้มันไม่รู้ว่ามันสายเกินไปหรือเปล่านะครับเออมันไม่รู้มันสายเกินไปหรือเปล่าที่แบบ comeback กลับมาอะไรประมาณนี้นะ แต่ของเชลซีเนี่ย พอจบโค้ชมาเลสกาเนี่ยผมว่า ทางผู้บริหารโดยเฉพาะเจ้าของทีมทั้งเคียร์เลกทั้งทอตโบลี่ คุณลองชั่งน้ำหนักให้ดีนะครับคราวเนี่ยก้าวก้าวต่อไปอีกครั้งหนึ่งอ่ะ มันจะเป็นชะตาชี้ชะตาของเชลซีแล้วอ่ะว่าแบบ จะไปต่อในทางที่กราฟขึ้นหรือว่าจะยังทรงๆแล้วก็ดิ่งลงอยู่มันนี้อย่างนี้อยู่ เพราะว่านี่ก็จะผ่านมาจะ คือผ่านไปห้าปีอ่ะถ้าเชลซียังไม่ประสบความสำเร็จเลย น่าคิดนะครับ ถ้าผ่านไปแล้วห้าปีโทฟี่ก็ไม่มี ไม่ได้ลุ้นความสำเร็จอะไรด้วยไม่ได้เข้าใกล้ด้วยอย่างเงี้ย ไปแชมเปี้ยนลีกห้าปีไปครั้งเดียวสมมตินะไปแค่ครั้งเดียวเงี้ย เฮ้ยมันน่าคิดนะครับ พิจารณาหลายอย่างเหมือนกันนะ เออ ทีมจากแต่ก่อนที่โรมันอับบราวิชทำเอาไว้อะ เชลซีมันต้องไปยุโรปไงถ้วยใหญ่อะบิ๊กเอีย แต่กลายเป็นว่าตอนเนี้ยเหมือนกับถอยหลังตามไปหาไบรตันยังไงก็ไม่รู้อะก็ทีมงานไบรตันเยอะแยะก่อนหน้านี้เห็นไหม แต่ไบรตันไบรตัน นะครับ จนจนทุกวันนี้เชลซีทีมมันจะประมาณไบรตันอยู่แล้วอะเข้าใจปะ มันก็มีแต่เด็กๆทั้งนั้นมันจะไปไปไปลุ้นความสำเร็จมันก็ยากไงเข้าใจปะ เออนักเตะแทบจะไม่ได้เจอ ประสบการณ์ฟุตบอลยุโรปที่เป็นสโมสรอะสโมสรยุโรปถ้วยใหญ่อะเข้าใจปะ ถึงแม้มีนักเตะบางคนจะผ่านมาแต่ กับทีมเนี้ยเขาไม่เคยไง แล้วประธานโทษนะครับ ช่วงหลังที่มีข่าวดูดิครับ ผมตกใจนะกับแมตช์รอข่าวที่ผ่านผ่านผ่านมาวันเนี้ยวันศุกร์เนี่ย ผมงงเว้ย มีข่าวกับกานาโช ไอเจมี่กิตเทนน่ะผมพอพอพอเข้าใจนะถ้าสน แต่กานาโชของแมนยูอะครับ คือถ้าคนอื่นรายงานผมไม่ผมไม่ได้แบบสนใจนะ แต่นี่แมตช์รอ แมตช์รอรายงานอะ กานาโชกิตเทนเนี่ย เจมี่กิตเทนคือแบบอ่ะเชลซีก็มองแบบนี้เนี่ย เอามาสำรองซานโชได้ แต่นักเตะจะยอมไหมอ่ะเพราะว่าอยู่ดอร์ทมุนด์มันก็แทบจะเป็นตัวจริงนะ เออ เจมี่กิตเทนเลยเนี่ย ของดอร์ทมุนด์อ่ะ คือถ้าในเมื่อทำธุรกิจกันแล้วดอร์ทมุนด์อยากได้เรนาโตเวกาด้วย ถ้าคุย ลองเจรจาดูก็ได้ครับ แต่ไอ้มีข่าวกับกานาโชเนี่ยผมผมไม่เข้าใจอ่ะ เออ ไม่เข้าใจ มีข่าวได้อยากได้คนโน้นคนนี้ที่แบบ ชื่อแต่ละคนมันก็เอ๊ะเอ๊ะหลายอย่าง ขนาดดึงชาโลบากลับมาผมก็แบบโอ้โหเนี่ย คือ คิดได้แค่นี้ใช่ไหมประมาณนี้ครับ แล้วก่อนหน้านั้นคุณทำอะไรกับเขาช่วงซัมเมอร์เห็นไหม ไม่ใส่ใจไม่สนใจเขาด้วย นะครับนักเตะไม่ได้อยากย้ายเลยแต่ว่า สถานการณ์เนี่ยครับ แล้วพอได้ชาโลบากลับมาแล้วนะซ้อมแล้วด้วยมีภาพนะครับไปดูในเพจผมได้นะ กลายเป็นว่าดีซาซี่จะจะจะปล่อยยืมอย่างเงี้ยจะปล่อยเรนาโตเวก้าอย่างเงี้ย ชั่งน้ำหนักให้ดีนะครับสควอตเดฟตอนเนี้ย แล้วเชลซีสถานการณ์ไม่ได้ดีนะครับเออ เจ็บเพิ่มขึ้นมาอะไรมายังดีนะครับเดือนมกราคมปีนี้นะที่เป็นตลาดรอบเนี้ย หมดวันที่สามกับกุมภาพันธ์ ยังมีเวลาครับ มีเวลาให้คิด หลังจากจบเกมกับวูฟเนี่ยมีเวลาให้คิดเลยครับ จะเอายังไงเพราะว่าเจอซิตี้เราไม่ต้องไปสนใจมากว่าจะแพ้หรือชนะไปบุกไปเยือนเอติฮัดนะครับ ต้องสนไม่ต้องใส่ใจมาก จะแพ้ก็ไม่แปลกเสมอก็โอเคชนะโบนัสคิดได้แค่นั้นเลยครับ เออ นะอ่ะเดี๋ยวไปฟังบทสัมภาษณ์ของมาเลสกาครับเดี๋ยวอาจจะยาวเกินไปนิดนึงนะ โอเคเริ่มจากลิสเจมนะพร้อมออกสตาร์ทตัวจริงหรือยังมาเลสกาบอกว่า สำหรับเขาแล้วเนี่ย มันไม่เกี่ยวกับการยิงประตูหรือจำนวนนาทีที่เขาลงแต่ มันเป็นเรื่องของสถานการณ์ของเขา แน่นอนว่า เมื่อคุณลงเล่นเก้า ลงเล่นสี่สิบห้านาทีได้นะหมายความว่าคุณพร้อมแล้ว แต่สิ่งที่เราไม่อยากให้เขาต้องพบเจอก็คืออาการบาดเจ็บ ไม่อยากให้เป็นแบบนั้น ตั้งแต่เริ่มต้นซีซั่นมาเนี่ยเราก็พยายามช่วยเขาแล้วครับแล้วก็จะทำแบบเดียวกันในช่วงเวลานี้ ไม่เสี่ยงมาก เอ่อไม่อยากให้เจ็บซ้ำประมาณนี้นะ อ่าช่วยอธิบายเรื่องการดึงชาโลบากลับมาได้ไหมกลับมาจากยืมตัวมาเลสกาบอกว่าเรื่องนี้ค่อนข้างง่ายนะครับเนื่องจากนักเตะเราบาดเจ็บ ดังนั้นเราจึงมองหาวิธีแก้ปัญหาเราคิดว่าเป็นวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุดก็คือเรียกตัวเขากลับมา ฟังนะครับอ่าก็คือคือคุณพูดในสัมภาษณ์ครั้งที่แล้วไงที่คุณบอกว่าทั้งผอ.กีฬาทั้งตัวคุณในการตัดสินใจก็ช่วยช่วยกันเนี่ยร่วมกันอ่าอันนี้ก็ฟังไว้นะครับชัดๆไว้ ประการแรกเลยเลยก็คือเรารู้จักเขาดีมากและประการที่สองเนี่ยมั่นใจว่าเขาจะช่วยเราได้ดังนั้นจึงตัดสินใจใช้วิธีนั้นนะครับ รู้อ่ากลับมาที่นี่ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีไหมนะครับมาเลสกาบอกว่า เขารู้จักที่สโมสรเชลซีดีกว่าผมอีกเขาแจ้งเกิดที่นี่นะครับผมเขาเกิดที่นี่ แล้วเขามีคนมีความสุขมากผมมองเห็นจากใบหน้าของเขาเลยนะพูดคุยกับเขาไม่กี่วันก่อนผมก็คุยกับเขาแล้วคุณสามารถเห็นได้จากดวงตาของเขาเนี่ยเขาดูมีความสุขจริงๆเรามีความสุขจริงๆที่เขาอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ชาโลบาจะต้องพิสูจน์อะไรให้คุณเห็นอีกไหมมาเลสกาบอกว่า เหตุผลที่เขาย้ายออกไปตอนต้นซีซั่นเนี่ยเพราะปัญหาต่างๆเช่นปัญหาทางการเงินหรือเรื่องอื่นๆไม่ใช่แค่เรื่องการตัดสินใจทางเทคนิคเท่านั้นเราแน่ใจว่าตอนเนี้ยเขาสามารถช่วยเราได้นะครับ แล้วก็โบย่านะที่เจ็บ เจ็บไหล่ปะผมไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่ได้ตามไม่ได้ดูจริงจังอะลืมไปแล้วว่าเขาเจ็บยังไงนะแต่ว่าเกม เอฟ เอ Cup เนี่ยแหละที่เขาเจ็บอะนะครับ กลับเชลซีไหมคือข่าวตามจริงตามรายงานคือกลับมารักษาเชลซีนะแล้วก็ตอนเนี้ย ไม่รู้ว่าเดวิดมอยเนี่ยจะยกเลิกการยืมตัวโบย่าหรือเปล่าเพราะว่าถ้ายืมตัวรอบนี้นะครับโบย่าไปทีมอื่นไม่ได้แล้วนะให้ยืมไม่ได้แล้วนะครับเออ ก็จะต้องอยู่เชลซีต่อ จนจบซีซั่นอ่ะนะครับ มาเลสกาบอกว่า ก็ไม่มีไอเดียในเรื่องนี้ครับไม่ได้คุยกับเดวิดมอยด้วยแล้วก็ผมไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรนะดังนั้นตอนเนี้ยผมจึงไม่มีข่าวข่าวอะไรเกี่ยวกับโบย่าเลยนะครับ มีใครอีกไหมที่ไม่พร้อมในเกมวันจันทร์นะครับมาเลสกาบอกว่า ในการเจอกับวูฟนะครับผมวันจันทร์ตีสามนะมาเลสกาบอกว่าพาวเมอร์มีอาการบาดเจ็บนะเขาไม่ได้ซ้อมวันนี้โควิลก็เช่นกันรวมถึงเอนโซและก็ลาเวีย เรามีนักเตะสามหรือสี่คนที่มีอาการบาดเจ็บสำหรับเกมในวันจันทร์เนื่องจากเกมล่าสุด เขาประสบปัญหา นักมันก็เป็นคำถามต่อเนื่องเขาถามว่าพาวเมอร์เป็นอะไร มาเลสกาตอบต่อเนื่องนะครับเขาบอกว่า เขาได้รับบาดเจ็บข้อเท้าในครึ่งแรก พวกเขาก็คือทีมบอร์นมัธที่เราเจอไปนะครับ เตะ เล่นแรงประมาณนี้นะครับ เขาจึงไม่ได้ซ้อมกับเราวันนี้ไม่รู้ว่าเขาจะซ้อมพรุ่งนี้แล้วหรือเปล่า หรือวันอาทิตย์นะครับก่อนจะถึงวันจันทร์จะซ้อมได้หรือเปล่า สถานการณ์เดียวกันนี้เกิดขึ้นกับลาเวียและเอนโซและก็โควิลด้วยนะครับ คิดยังไงกับฮาแลนด์ที่เซ็นสัญญาฉบับใหม่รวมแล้วถึงสิบปีนะครับ สองพันสามสิบสี่ อะครับ เออก็คือเกือบสิบปีอะมาเรสกาบอกว่า ถ้าพวกเขาตัดสินใจก็คือตัวฮาแลนด์ก็สมควรได้รับนั้น สมควรได้รับมันอย่างแน่นอน ในแง่ของระยะเวลาสิ่งเดียวที่ผมได้พูดได้คือเขาเป็นคนที่ดีมากถ่อมตัวทำงานหนัก เขาสมควรได้รับ กับทุกประตูที่เขายิงได้แล้วก็เรื่องอื่นๆด้วยนะครับ เอนโซ คล้ายๆแบบอ่าพลิกฟอร์มอะนะให้มัน ฟอร์มการเล่นได้ดีขึ้นอะเขาทำอะไรถึงได้พัฒนาได้ยอดเยี่ยมขนาดนี้มาเรสกาบอกว่า เขาเข้าใจเกมมากขึ้นเมื่อเทียบกับซีซั่นก่อนช่วงต้นซีซั่นนะครับช่วงต้นขออภัยไม่ใช่ซีซั่นก่อนนะช่วงต้นซีซั่นเป็นเรื่องปกติครับเมื่อคุณ อ่าได้เจอกับกระบวนการใหม่ๆเพราะวิธีการเล่นของ วิธีที่เราต้องการให้เขาเล่นเนี่ยแตกต่างจากสิ่งที่เขาทำมาในอดีต ไม่ใช่แค่สอง สอง สองปีก่อนนะสามปีก่อนตอนที่เขาอยู่โปรตุเกสและก็อาร์เจนตินาเราแน่ใจว่าเขาจะยิงประตูและจ่ายบอลและสร้างโอกาสได้ผมคิดว่าเนี่ย เขาเล่นได้เฉียบขาดกว่านี้เขาน่าจะยิงได้อีกสองอีกสามหรือสี่ประตูด้วยอากาศอีก สามสี่ ครั้งแต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเราจะไปจุดนั้นกับเอนโซเร็วๆนี้และช่วยทีมได้นะครับผม ในเกมกับบอร์นมัธเนี่ยในช่วงครึ่งหลังเหมือนกับ เหมือนวิธีการเปลี่ยนไปอ่ะอธิบายได้ไหมแนวคิดเบื้องหลังในเรื่องนี้นะครับมาเลสกาบอกว่า เกมกับพาเลสเนี่ยเราเปลี่ยนเขาและเอนโซในช่วงสองนาทีแรกของครึ่งหลังนะก็คือการเปลี่ยนวิธีการเล่นนะเหตุผลในแง่ของไล่ pressing นะครับผมไล่กดดันคู่แข่งเอนโซทำได้ดีกว่า แล้วโคพาเมอร์ก็ทำได้ดีกว่าในบางครั้งเราเปลี่ยนพวกเขาขึ้นอยู่กับว่าเราจะโจมตีฝั่งไหนและนั่นอาจทำให้พาเมอร์มีพื้นที่มากขึ้นมันขึ้นอยู่กับแผนการเล็กน้อยแต่ก็มีเหตุผลเสมอว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับก็ถ้าตอนนั้นพาเมอร์ไล่บีบคือสมมติขึ้นทางขวาเนี่ยก็ โคพาเมอร์ก็จะไล่ press อะไรประมาณนั้นนะครับเลือกอะว่าจะขึ้นทางฝั่งไหนนะครับ แล้วก็ ในฐานะผู้จัดการทีมเนี่ยคุณสามารถช่วยนักเตะให้เฉียบคมกว่านี้ได้ไหม นะครับมาเลสกาบอกว่าบางทีการเฉียบคมขึ้นเนี่ยอาจแก้ปัญหาได้ทั้งหมดก็ได้นะ ผมคิดว่า เขาแสดงให้ผมดูเมื่อเช้านี้ในเกมกับ พวกเขาได้ ผมได้ดูอ่ะอ่าคือมาเลสกาบอกว่าเขาได้ดูเกมกับมอร์แคมป์เนี่ย แล้วมีโอกาสยิงถึงยี่สิบเจ็ดครั้งและเกมล่าสุดกับบอร์นมัธยี่สิบหกครั้ง เราก็คล้ายๆแบบตัวเลขพอๆกันอ่ะดังนั้นเนี่ยเราสร้างโอกาสได้ครับตอนนี้เป็นเรื่องของความเฉียบคมมากขึ้น ผมพูดไปแล้วหลายครั้งว่าผมกังวลเสมอแม้เราจะชนะก็ตามแน่นอนตอนนี้ผมก็กังวลว่าเราจะยิงประตูได้มากกว่านี้อย่างไรแต่สิ่งสำคัญคือเรามาถึงจุดนี้แล้วก็คือสร้างโอกาสได้แต่เหลือการยิงประตู สร้างโอกาสได้แล้วหวังว่าเราจะโชคดีกว่านี้ในอนาคตนะครับใช้คำว่าโชคอยู่ตลอดเวลานะครับสำหรับเอนโซ มาเรสกานะ แล้วก็เรื่องของ ชาโลบาเนี่ยคุณประกันได้ไหม ว่าเขาจะได้ลงเล่นให้กับเชลซีครับมีเวลาให้ให้เวลาเขาลงสนามนะครับมาเรสกาบอกว่า ไม่แน่ใจว่า ไม่แน่ใจนะแต่ผมคิดว่าเขาซ้อมกับเราจนกระทั่ง เราบินไปอเมริกาผมไม่แน่ใจว่าเขาฝึกซ้อมกับเราแล้วเมื่อเราไปอเมริกาเขาอยู่ที่ฮอปแฮมนะครับฝึกซ้อมแล้วเราอยู่ที่นั่นกับเขาจึง ฝึกซ้อมกับเราอย่างที่บอกผมคุยกับเขาเมื่อสองวันก่อน และได้คุยกันก่อนเมื่อเช้าได้คุยกันเมื่อเช้านี้เขาทำได้ดีนะที่พาเลซและนั่นเป็นเหตุผลที่เราดึงเขากลับมานะครับ คิดยังไงบ้างในเดือนมกรานะครับเจอสถานการณ์นี้เขาบอกว่าอาจจะโชคร้ายก็ได้มั้งหรือเป็นหายนะก็ได้มั้งนะเขาพูดแล้วก็ติดตลกนะครับ นอกสนามและในสนามล่ะมาเรสกาบอกว่า ในสนามเนี่ยเป็นสิ่งที่พูดได้ตั้งแต่เริ่มต้นเป็นเรื่องปกติที่คุณจะตัดสินใจผลการแข่งขันธุรกิจมันก็คือธุรกิจนะครับมันก็ต้องตัดสินจากผลการแข่งขัน นะครับแต่ผมพอใจผลงานนะผมมีความสุขที่เราสร้างสรรค์และเล่นและการสร้างสรรค์ของเราและการเล่นของเรา ผมไม่พอใจครึ่งหลังที่พบกับบอร์นมัธเพราะไม่มีเหตุผลเลยที่เราจะเปลี่ยนจากครึ่งแรก เปลี่ยนจากครึ่งแรกได้ในช่วงครึ่งหลังคือเปลี่ยนแปลงอ่ะการเล่นจากครึ่งแรกนะไม่ไม่เปลี่ยนนะครับ ในเกมกับพาเลสเนี่ยเรามีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมผมคิดว่าไม่ใช่แค่เชลซีเท่านั้นนะ เกิร์ลิเวอร์พูลพอมองไปยกเว้นอ่ะยกเว้นลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลฟอเรสต์อาร์เซนอลแมนซิตี้และทีมเราและวิลล่าเนี่ย เรามี ช่วงเวลาหนึ่งในซีซั่นที่พวกเขาแพ้ พวกเขาแพ้สามเกมติดต่อกันสี่เกมติดต่อกันสองเกมติดต่อกัน มันเป็นช่วงเวลาสำหรับเรายกทุกคนยกเว้นลิเวอร์พูลอ่าเขาบอกงี้นะในสนามผมอยากชนะมากกว่านี้แน่นอนผมก็โอเค นอกสนามมันเป็นดูเหมือนมี มันหายนะนิดหนึ่งของโชคร้ายนึงเพราะว่าเสียงวิจารณ์มากมายมีเสียงวิจารณ์มากมาย นะครับผมที่พูดถึงเราอะนะ ซึ่งไม่ได้ช่วยเราเลยไม่ได้ช่วยเราเลยแต่ผมไม่คิดว่าพวกเขาจะช่วย สโมสรไหนๆได้เลยนะประมาณนี้นะผมคือไอเสียงวิจารณ์นี่อะไรเงี้ยนะครับ นักเตะมีปฏิกิริยายังไงกับเสียงวิจารณ์นะครับมาเลสกาบอกว่า ไม่ใช่แค่สำหรับเราเท่านั้นนะมันก็ทุกๆสโมสรแล้วก็ทุกๆผู้จัดการทีมทุกคนนะครับในช่วงเวลานี้เนี่ยเมื่อใดที่เมื่อใดก็ตามที่มีเรื่องวิจารณ์เกี่ยวกับนักเตะคนใดคนหนึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะแม้ถึงคุณจะมีสมาธิกับเกมก็ตามหรืออยู่กับเราก็ตามเนี่ย แต่สุดท้ายแล้วเขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งครับดังนั้นเนี่ยหากมีเรื่องวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับสโมสรอื่นแสดงว่าเขาไม่มีไม่ได้มีสมาธิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราต้องปรับตัวเพราะมันเป็นเช่นนั้นนะครับ แล้วก็เรื่องของมูดิกนะไอ้เรื่อง ผลตรวจ ตัวอย่าง B เนี่ยผลตัวอย่างที่สองประมาณนี้ตัวอย่างรอบที่สองอ่ะ เราจะทราบเมื่อไหร่ แล้วก็เราจะได้ความชัดเจนเกี่ยวกับสถานการณ์ของมูดิกเมื่อใด มาเลสกาบอกว่าไม่รู้ครับไม่ทราบเลยเราไม่สนิทกับเขาในฐานะสโมสรแล้วเรากำลังพยายามช่วยเหลือเขาแต่ในแง่ของการอัปเดต ข้อมูลเนี่ยเรื่องเรื่องข่าวอะไรเงี้ย ไม่มีข้อมูลเลยเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ในสถานการณ์นี้นะครับ คุณต้องเก็บชัยชนะในบ้านมากขนาดไหนนะสถิติในบ้านน่ะคุณจำเป็นต้องปรับปรุงไหมมาเลสกาบอกว่าแน่นอนเราต้องชนะ เกมให้ได้ตอนนี้หากเราชนะเกมเยือนทั้งหมดและเสมอเกมเหย้าบ้านมันก็ไม่สำคัญแล้วนะครับผม มันไม่ได้สำคัญอะไรประมาณนั้นเพราะว่ามันต้องรวมเกมในบ้านด้วยคือหลักๆเลยผมตัวตัวส่วนตัวผมเองอะนะ เกมในบ้านเชลซีมันต้องดีนะผมพูดตามตรงนะครับ เขาบอกว่าแต่ในเรื่องของความสมดุลเนี่ยแน่นอนเราต้องชนะเกมให้ได้เรายังต้องการคนของเราแฟนๆบอลของเราอยู่กับเรา พวกเขาเห็นความพยายามของทีมในทุกเกมแต่เมื่อเกมจบลงเมื่อเราชนะเราก็มีความสุขกันทั้งหมดและหวังว่าเราจะเก็บสามคะแนนให้กับพวกเขาได้ในคืนวันจันทร์นะครับ เห็นความแตกต่างในวิธีที่ทีมของคุณเล่นบ้างไหมทั้งในบ้านทั้งเกมในบ้านและเกมนอกบ้านนะครับมาเลสกาบอกว่าบางทีเนี่ย เกมนอกบ้านเนี่ย กับทีมที่ตั้งรับลึกเนี่ยเราอาจจะใจเย็นมากขึ้นเพราะไม่ต้องรีบ แต่เมื่อไหร่ที่เล่นในบ้านเนี่ยเราต้องมีจังหวะเร่งเกมนะผมเพราะเราต้องการแสดงให้แฟนบอลเห็นแล้วว่าเราต้องการเล่นเกมที่เร็ว นี่คือความผิดพลาดเมื่อเจอกับทีมที่เล่นตั้งรับลึก แต่เมื่อทีมกดดันสูงคุณก็จะสามารถโจมตีได้อย่างรวดเร็วเกมกับบอร์นมัธเนี่ย พวกเขาไล่เพสสูงและเราเล่นเกมรุกอย่างดุดันหลายครั้ง แจ็คด้วยแจ็คสันเอนโซพาวเมอร์มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับแต่คงเป็นเพราะการกระทำของทีมคู่แข่งมั้งมันเลยทำให้เราทำได้ดีกว่าประมาณนั้นนะครับ ถ้าฟาถ้าพาวเมอร์ฟิตไม่ทันเนี่ย คุณจะพิสูจน์ไหม ว่าจะชนะได้โดยที่ไม่มีพาวเมอร์มาเลสกาบอกว่าเราพึ่งพาเขาเพราะเขาเป็นนักเตะตัวหลักเราชอบที่จะเล่นโดยมีเขานะแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเขามีอาการบาดเจ็บเราก็จะหาทางเลือกอื่นๆนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับสิ่งที่เอนโซมาเลสกาพูดเอาไว้ก่อนเกมนะไปดูรายชื่อที่คาดแล้วผู้สกอร์ก็ สี่ สอง สาม หนึ่งครับผู้รักษาประตูเป็นซานเชสนะแล้วคูคูริยาโควิลชาโลบาลิสเจมนะถ้า อาจจะออกสตาร์เลยมั้งนะครับชาโลบานะเพราะว่าจอชอาเชมปงก็ อาจจะยัง สำรองก่อนแล้วกันเออน้องมันแบบอาจจะ ประสบการณ์ทางบอลอะไรอาจจะยัง ไม่ดีเท่าที่ควรนะเกมกับบอลมันชัดมากครับ นะ ไกเซโดเอนโซนะแนวรุกก็ซานโชมาดูเก้พาวเมอร์นะครับผมแล้วก็แจ็คสัน นะ เอ่อ ส่วนวูฟเนี่ย ตัวที่ต้องระวังมากที่สุดก็เลย ก็คือ มาตุสกุนยา นะครับแล้วก็ถ้าวันไหนอัตนูรี่มันผีเข้าก็ระวังให้ดีนะครับผม นะลาเซ่นเนี่ยคือตัวสูงใหญ่ อาจจะอันตรายตรงที่ว่าถ้าเรา ประกบได้ไม่ดีแล้วเขาพักบอลได้ให้วูฟได้เนี่ย อันตราย นะครับ เอ่อเพราะว่า ต้องอย่าลืมนะว่าเซนเตอร์เราอ่ะ อ่าผมดูในแต่ละเกมนะครับโควิลมันไม่ได้ชนะทุกคนนะไม่มันไม่ได้แบบว่ามีจังหวะที่ มันเคลียร์ครับที่ ให้เชลซีไม่ได้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่มันอันตรายครับเออมันไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นนะครับ นะถ้าเขาพักบอลได้เขาเล่นเกมรุกต่อได้เนี่ยมันก็ส่งผลต่อเชลซีมากนะครับ แต่ถ้าตัดเกมเขาได้ ลาเส้นคือพักบอลไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย อ่ะอย่างเงี้ย เชลซียังพอดูปลอดภัยดู safety หน่อย นะครับ แต่เกมในบ้านก็อย่างที่เห็นครับทุกทีมมาเจอเชลซีจะเล่นเกมสวนกลับหมดหรือ เห็นเชลซีเป๋ๆหรือ มั่นใจว่าเออไล่ press เชลซีแล้วสามารถแย่งบอลกลับมาได้ สำหรับเกมทีมเยือนนะเขาจะไล่ press สูงเลย นะครับ ถ้าเราลุกลี้ลุกลนเล่นไม่ใจเย็นไม่ชัวร์เลยอะไรเงี้ยหรือซานเชสพร้อมแจกตลอดเงี้ย ทุกอย่างเป็นเป็นไปได้หมดดังนั้นเนี่ยผมมองเลยว่า ออกได้สามหน้าเหมือนเกมกับบอร์นมัธทุกประการ เสมอผมมองว่า เป็นสกอร์ที่ใกล้เคียงที่สุด ส่วนเชลซีจะชนะไหม หรือวูฟชนะอีกเรื่องหนึ่งครับแบ่งเลยครับ ยี่สิบ ยี่สิบ ส่วนเสมอเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ความเป็นไปได้นะครับเราก็รอดูต่อไปนะผมพูดทุกครั้งเสมอก็คือ ฤดูกาลนี้ ผมทำใจแล้วผมว่าผมปลงแล้วกัน น่าจะเป็นหนังม้วนเดิมที่กลับมาฉายซ้ำจากฤดูกาลที่แล้วถึงแม้จะคนละ timing เวลาก็ตาม นะครับน่าจะกลับมาฉายเส้นเซตเดิมเดิมๆอะไรเดิมๆนะครับผมเจอปัญหา ปัญหาปีนี้ไม่ใช่ตัวเจ็บแต่กลายเป็นว่าปัญหาเรื่องการแก้เกมหรือปัญหานักเตะเองที่ไม่เฉียบขาดพอ คุณมี squad depth ดีกว่าโปเชติโน่ฤดูกาลที่แล้วอีกนะครับเพราะว่าโปเชติโน่เนี่ยเจอแต่ปัญหาการบาดเจ็บ นะครับ ดังนั้นเนี่ยฤดูกาลนี้จะดูว่าพัฒนาหรือไม่พัฒนาดูตารางคะแนน นะครับว่าคะแนนเก็บได้ขนาดไหนชัยชนะเยอะขนาดไหน นะครับไปเล่น ยู ซี แอล ได้ไหม นะครับผมไปเล่นยูโรป้าก็ถือว่า พอดีตัวแล้วกัน กับสิ่งที่ทำมาจากต้นฤดูกาลเนี่ยมันน่าจะได้ลุ้นไปติดไป ยู ซี แอล แบบไม่น่าจะต้องกังวลมากแต่กลายเป็นว่า ต้องกลับมากังวลอีกแล้ว หวังอีกแล้วว่าเชลซีจะพลาดไหมจะเสียใบแดงไหมจะเสียจุดโทษไหมจะแจกกันไหมอีกแล้วนะครับอยู่ที่ปัญหาตรงนี้ถ้ายังแก้ไม่ได้อยู่แบบนี้ต่อให้เล่นเย็นเดือนเมษาพฤษภาหรือไปสโมสรโลกเชลซีก็ไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมสำหรับในช่วง Before the Match ยังไงก่อนจากไปนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กๆช่องนี้สำหรับวันนี้ในช่วง Before the Match นะครับเกมพรีเมียร์ลีก คืนวันจันทร์นะครับที่เชลซีเปิดบ้านเจอกับวูล์ฟแฮมป์ตันเตะกันในคืนวันจันทร์เวลาตีสามก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ